ครับสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ สุผู้สุคนหลังหวยออกเนาะค่ะวันที่สิบเจ็ด <laughs> ค่ะเป็นจั่งใดแด่เนาะค่ะถามข่าวกันเนาะค่ะผู้ใดก็มีผู้บ่ได้ก็มีส่วนมากบาดเจ็บหลาย <laughs> บาดเจ็บหลายอยู่หอก็บาดเจ็บคือกันเนาะค่ะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเอาเต็มถังเนาะ <laughs> เออลอตเตอรี่มีเท่าใดเหมาเขาหมด
ครับผม
ค่ะก็เจ็ดหกหกเจ็ดเต็มอยู่เขาถามอันบ่เอาติแม่ครูบ่เนาะ เอาแต่เก้าเจ็ดนั่นล่ะ
อะไรเขาถามว่า
ดิ้นกลับหัว
ค่ะ ถ้าออกก็ออกกลับหัวก็แปลกอยู่เนาะดวงของคนเนาะค่ะหนึ่งเก้าก็กลับหนึ่งหกจังซี่นะคะหกศูนย์ก็กลับเก้าศูนย์แต่ว่าเก้าเจ็ดไปยังบ่กลับหกเจ็ดก็แปลกคือกัน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็ว่าเลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันอยู่เนาะค่ะก็ถือว่าแล้วแต่ดวงเนาะค่ะแล้วแต่ดวงที่ชะตาวาสนาผู้บางคนว่าโอ้ยจะเป็นปู่บ่โปรดภัยคือเพิ่นก็ให้ได้แค่ส่ำนี้เนาะค่ะคือปู่ก็เว้าแต่ว่ามันก็แล้วแต่ผู้ดวงไผดวงมันผู้ลางคนก็ฉลาดเนาะค่ะปู่ว่าแม่ครูไปเบิกได้ได้ทองหกร้อยเจ็ดสิบตันแม่นบ่
ครับผม ครับผม
หกเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เฮาก็ซื้อแต่เก้าเจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์
อืม
แต่ว่าหกเจ็ดตัวหน้าบ่เอาแต่ว่าเก้าเจ็ดผัดเอาจัง
ค่ะ
ครับผม
ซี่นะคะนี่ล่ะมันแปลกหม้องมันบ่ได้
ให้คักเด้
เอ่อมันมันก็รอดรอดเฮาจนได้เนาะค่ะพยายามรัดทุกหม้องแล้วมันก็สุดวิสัย <laughs> ค่ะก็เอาเอาใหม่นะคะแม่ครูให้กำลังใจสุผู้สุคนได้บ่เสียแม่ครูก็เฮ็ดคือเก่าสำหรับแม่ครูก็ได้แด่เนาะค่ะได้ก็บ่ได้มากมายนะคะก็บ่ได้ฮอดทุนพุ่นล่ะ
ครับผม
ค่ะบ่เป็นหยังเอาใหม่นะคะบ่ได้งวดนี้งวดหน้าเฮาเอาใหม่นะคะถือทุกงวดแล้วก็เป็นไปบ่ได้นะคะก็มื้อวันที่สิบเก้าเนาะค่ะบอกบุญทุกผู้สุคนก็สิได้วางศิลาฤกษ์เนาะค่ะที่วัดป่าบ้านมืดสร้างเจดีย์ใหญ่เนาะค่ะสร้างเจดีย์ได้บ่เสียแม่ครูก็เฮ็ดคือเก่า
ครับ ครับ ครับผม
ปู่แล้วก็สิให้คือเก่าคือจั่งสร้างท้าวเวสสุวรรณ
วันที่สิบเก้า
ตอนว่าค่ะวันที่สิบเก้าวางศิลาฤกษ์สามโมงเช้าก็สิได้ไปแต่เช้านั่นล่ะค่ะไปจัดพิธีก็บ่มีพิธีหยังมากมายก็เฮาก็สิได้ไปนิมนต์ปู่คือเก่าค่ะก็สิได้ไปเจรจากันจั่งรอติดตามวันที่สิบเก้าเนาะค่ะมาแต่เช้าเนาะค่ะเพราะว่าเฮ็ดพิธีเป็นถือว่าเป็นพิธีที่ให้ว่าบ่แม่นธรรมดาเนาะค่ะส่วนเฮาสิสร้างเจดีย์ได้สร้างเสร็จก็เกิดอภินิหารอีกมื้อนี้เพิ่นไป
ครับ ครับ
ปั๊มต้นไม้
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวจั่งใดก็จั่งรอฟังช่างเสยเบิ่งนะคะเพราะว่าหม้องหันมากะหม้องเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะ
ครับ
ก็ไปบอกไปกล่าวเพิ่นแต่ว่าช่างเสยก็แวบเดียวปานมีแนวผลักออกแล้วว่าต้นไม้เสียขาดปึ๊บลงบาดเดียวให้ว่าใครอยู่ปู่เพิ่นสูบออกแล้วว่าสูบออกผู้เห็นนำกันเขาจะว่าแวบเดียวแวบเดียวนี่แหละค่ะทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้นะคะด้วยความเชื่อและศรัทธาคือแม่ครูสร้างท้าวเวสสุวรรณก็บ่ถูกเลขคือกันค่ะปู่สิให้สร้างบ่ถูกพอดีแม่ครูว่าวางศิลาฤกษ์แล้วงวดต่อมามันจั่งแม่นค่ะปู่ก็สิอยากวัดใจแม่ครูคือกันว่าเออในเมื่อบ่ได้สิหยุดบ่คือสิท่าได้ซะก่อนจั่งสิเฮ็ดแล้วก็สิเอารอไปเรื่อยๆแล้วก็สิว่าทางที่ดีค่ะเพิ่นได้กล่าวไว้แล้วเนาะค่ะแม่ครูก็เฮ็ดตามค่ะวางศิลาฤกษ์เนาะค่ะสร้างเจดีย์ใหญ่ในราคาหลายล้านเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะข้างอันหอปู่ภูลีนั่นล่ะค่ะค่ะข้างหอปู่ลีพอดีมันเป็นสถานที่ของเพิ่นเนาะ
ครับ
เจดีย์ภูลีค่ะเดี๋ยววันที่สิบเก้าเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูก็สิพาไปเบิ่งเนาะค่ะโพนแปลนแล้วล่ะช่างเสยกำลังตัดหญ้าตัดหยังออกเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะบอกบุญไว้ก็เฮ็ดไปคือเก่านั่นล่ะค่ะเพราะว่าแม่ครูก็พา เอฟ ซี สายบุญให้ว่าได้สร้างสะสมบุญไปเรื่อยๆแม่นว่าเฮาสิได้โชคบ่ได้โชคเนาะค่ะหาลางเทื่อก็กิจการงานก็ได้เฮาเรียนอย่างมีสติเนาะค่ะแม่ครูก็ให้เป็นแค่แนวทางค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ได้บ้างบ่ได้บ้างก็บ่ได้โทษปู่เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นก็ประทานให้เรื่อยอยู่คือมื้อวานแม่ครูก็อาหารแลงแม่ครูก็ลงให้สามตัวเนาะค่ะก็มีหนึ่งหก
ครับผม
หนึ่งเก้า เก้าเจ็ดค่ะ แม่ครูก็ได้มาแก้ปัญหาหลายเติบเนาะค่ะนั่นล่ะบางเทื่อบางที่มันก็มีทางออกของมันเนาะค่ะคอยเป็นคอยไปติดตามปู่เนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับผู้ร่วมบุญมาเพิ่นก็ร่วมมาคือเก่า
ครับ
เพียงแต่ว่ามันอาจจะลดหน่อยถอยลงก็บ่เป็นหยังเพราะว่างวดนี้ก็สิได้เฮ็ดต้นผ้าป่าไปถวายทางวัดป่าศาสนบุญวรารามนำหลังวันที่ยี่สิบเนาะค่ะแต่ว่าบ่ทันบอกมื้อเด้อค่ะเด้อค่ะร่วมสร้างไปนำกันคือเก่า
ครับ
เนาะค่ะด้วยใจใส่ศรัทธาเฮาเฮ็ดไปเฮาก็ได้แก่เฮาเนาะค่ะผู้บ่เฮ็ดก็บ่ได้คือว่าล่ะค่ะแล้วแต่แล้วแต่เนาะค่ะบ่ได้เรี่ยไรคือการทำบุญปู่บ่ให้เรี่ยไรบ่ให้ว่าเท่านั้นเท่านี้แต่ว่าให้เฮาอยากถวายด้วยจิตด้วยใจของเฮามันจะได้บุญได้กุศลเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะอีพ่ออีแม่เฮาผู้ใดโชคดีเอาเพิ่นก็แจ้งมาอยู่เด้ผู้เพิ่นโชคดีก็มีว่า
ครับ ก็หลายท่านอยู่ครับเพิ่น
เออแม่ครูส่งไปให้คุณถนอมเนาะค่ะเพิ่น อันเห็นน้ำตกนะคะ
ครับ
น้ำตกแม่ครูสิส่งบินไปเฮ็ดจั่งใดก็ส่งไปเอาคือส่งแต่น้ำตกไปสองเทื่อแล้วไปเห็นอยู่น้ำตกค่ะอยู่ฐานฐานดอกไม้เจ็ดหกว่าซั่นเพิ่นก็เลยได้ลอตเตอรี่เพิ่นเอาลอตเตอรี่มาโชว์อยู่
ครับ บางท่านก็ได้ครับตัวเลขของเสี่ยจวนครับผม
ค่ะ ค่ะของเสี่ยจวนโอ้ยเข้าคัก
ครับ
บัดนี้แม่ครูก็สลาดจักหน่อย
อ่า
สลาดตอนบ่ายสาม
ครับ
บัดนี้ <laughs> เอาของเสี่ยจวนมาตั้งเนาะของเสี่ยจวนมีเจ็ดกับสองแม่นบ่
ครับ
เขามีแม่ครูมีหกกับหนึ่ง <laughs> ไว้ไปดึงใส่กัน
มีหกกับหนึ่ง ครับ
แม่นั่นบ่รอดได้หน่อยนึง
<laughs> ครับผม
<laughs> นั่นล่ะฮะเรียกเอาเรียกแม่ครูครับเรียกเสี่ยจวนที่คำนวณมาดึงใส่กันก็ได้เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
นี่ล่ะแต่แม่ครูบ่ได้จับคู่ให้แต่แม่ครูก็ว่าลองบ่ก่อนนะว่าซั่นได้ได้แสนอ่อนอยู่ <laughs> บ่แสนแก่
เสี่ย เสี่ยจวนงวดนี้ก็บังเอิญจับสองคู่หนึ่งนะครับ
โอ้ยเสี่ยจวนแม่น
ครับ
เฉพาะปู่ว่าของเสี่ยจวนเข้า
ครับ
แต่ว่าเฮาก็สังเกตเบิ่งเลขเสี่ยจวนเด้อค่ะเพราะว่าช่วงเข้าพรรษาของปู่ของปู่อาจจะ
เขาพรรษาครับ
เป็นของ
เพิ่นไปให้ผู้อื่นเป็นผู้เว้าอะนะ
เพิ่นครับผม เสี่ยจวนครับ
ค่ะมันอาจจะเป็นจังซั่นเนาะค่ะเฮาก็เพิ่งมีไว้พริบเอาค่ะอันนี้ทีมงานนะคะทีมงานนางมัชฌิมาร่วมบุญมากับปู่เนาะค่ะพร้อมกับทีมงานมีหลายผู้หลายคนเนาะค่ะนางมัชฌิมาภูสัตว์ทรายแล้วก็นายพีรพัฒน์อ่อนสมเพชรนะคะนายสุภกรอ่อนสมเพชรค่ะร่วมบุญมาแล้วก็ให้พิเศษนำเนาะค่ะแม่นบ่วัน
ค่ะ รวมมันหมดนี่เฉพาะอันทีมงานนี่หนึ่งพันกว่าบาท
ให้พิเศษรวมเป็น โอ้ให้ โอ้ให้แม่ครูนำสองร้อยให้วันให้เอกให้ว่านาคน้อยการยาวคนละร้อยแม่นบ่
ค่ะ ค่ะมี แม่นค่ะ
เออ
กับยิ้มค่ะ
เออวัน
ค่ะ
แล้วก็เอกยิ้ม
หนึ่งร้อย
แตงโมทุกคนแม่นบ่คั่น
แตงโมบ่แม่น
โอ้แตงโมบ่มีมีแต่ยิ้มโอ้มียิ้มเอา
มียิ้มก้านยาวนาคน้อย
ขอบคุณครับ
ยิ้ม มีการยาวเอาไปการยาว
ขอบคุณค่ะ การยาวการสั้นเอาไป
แล้วก็ นาคน้อยนาคน้อยร้อยหนึ่งอะทอนมา
หนึ่งร้อยคน
<laughs> บ่แม่นได้หมด <laughs> ค่ะ
ก้อนบ่เนาะ
เออมีเท่านี้เนาะค่ะเนาะ
รวมเป็นสองพันกว่าบาท
มีบ่บ่มีก็เรียนในกระเป๋าเอาอืมอืมค่ะคนละหนึ่งร้อยทีมงานแม่ครูสองร้อยเนาะค่ะค่ะรวมเป็นสองพันสี่ร้อยสองบาทเอามีแค่สองบาทเนาะวันเนาะ
ค่ะแม่นค่ะผู้เพิ่นร่วมมา
ค่ะสาธุค่ะคนร่วมบุญมากค่ะอ่านิมนต์ปู่
เออมาอืม อ้าวนึกมงปู่จ้าปู่คือพระค้าปู่ผู้ปู่บุญคุมเจ้าที่เจ้าท่านเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะกราบไหว้เทพไทยคือว่าทุกพระองค์ โคกรู้
<laughs>
จะโคกรู้อืม
ครับปู
แต่ว่าท่านไปขายดอกมันว่าท่านใจมือพอว่ากัน เตรียมตัวลูกอีพอว่าค่ะ
เตรียมตัว
เตรียมตัวนิ้วขาดตัวพอว่าค่ะใกล้มือฟังว่าค่ะ อืมขาเบิ้งบ่เชื่อว่าค่ะ พ่อกับบ่เชื่อเนี่ยอืม มันได้เรื่อยๆอยู่นะคือฮะ
ครับปู
มือแรกก็คือได้อยู่แรงมาคุ้นั่น
หมูแดงจะได้ติ
อืม
สาธ
ปู
จะใหุ้รางวัลอยู่นะอืมไม่ใช่ว่าไม่ให้ เออคือนั่งถือๆอย่างเงี้ยน่ะ เออเป็นไงบ้างถามข่าวถามข่าวข้าจะถูกทุกจุดนอน ว่าเหตุการณ์ข้างพุ่นคือข้างพี่โบฉันบอกว่า มือว่านมือจะคนบาดเกลือเรื่องอืมผู้ใดกับมือแข็งแล้วคือพอค้างขึ้นบ่ไหวแล้วว่าค่ะอืม
ครับปู
เหนื่อยว่าค่ะดึง พ่อก็เลยให้ยาคู่กำลังมาคู่กันนอนเนาะ เออเมื่อคืนก็ได้อยู่แล้วอืมได้ไปกินข้าวกินน้ำกินก้อยอยู่คือเนาะมาเรื่องเนาะ
ครับปู
พ่อหอมปากของพ่อบ่มากมากแต่เมื่อนี้คือได้มากมากเลยป่ะอืม เพราะว่าอืมพ่อจะมือโครงการให้ช่างอืมอันนี้เขาเอื้อนโครงการ <laughs> มือโครงการเนาะอยู่เนาะ
ครับปู
ว่ามันบานจัดฐานเรื่อง
ครับ
เออโครงการของครูจ่าก็คือ ให้ไม่ครูช่างอืมทางเดินนะลูก เออไก่กระเทศคือสมบูรณ์ต่อด้วยเกยือปู่ลืออืมเกยือยังอืมชิบเก้ายอดทุกกันยืมชิบเก้าขั้นคุณ
สิบเก้ายอดติปู
เออชิบเก้ายอดชิบเก้าขั้นคุณละอืม เออคือจะคือคือดอกอีพอเงินบ่มือบ่มือจังไรคือให้ลูกก็ยังว่าคือตะกอนสักตัว เออมันคือทุกมือเปิดง่ายแต่คือยังก็ได้ แม่ว่าอะไรเรื่อง
ครับปู
เออเฮ็ดยังก็คือเอาถึงจางร่างบ้านก่อนถึงจะคือคืออืม อาพอคือเขามูไถ่ฟังเรื่อง
ครับปู
เขามูว่าเรื่อง ใช่ลูกมันวะ
ครับ
อีนางไปคือน้ำปลาให้พ่อดู เอาเงินมาจะกอนคำบ่จ้างของบ่ไป เรื่องคือว่าจังไงโอ้แสดงว่ามึงเห็นแก่เงินคือมึงจะคือไปคือให้กู เออแม่มึงนั่งแก่โม่
ครับ
เออคือนั่งแก่โม่ ไปบักบักหางหางอืมไปคือใครมาให้พ่อลูก มาให้แม่ลูก บ่จ้างเขาก็ไปแล้วเอาเงินมาให้ก่อนจังคือน่ะ อีนั่งแก่โม่ก็เลยถูกเนี่ยป่ะอืมอ่ะมึงบ่ไปกูไปอื่นก็ได้ มึงอย่าแดกเด้อว่าข้างว่าเขาถูกเด้อป่ะผู้เป็นพ่อเป็นแม่น่ะเด้อ
ครับปู
มึงใช่นะมึงไปนั่งไปข้ามมาดิว่าแต่เมื่อคู่แข่งขันได้อยู่ อืม ว่าจะเว้าคุณให้เนาะเนาะ
ครับปู่
ก็ได้แผ่ใช้พื้นทันหรอกว่า เนาะอืม เออพอได้แผ่คือนักแต่งโมกกับเยี่ยมอืมมันเปิดข้างข้าง เออแล้วก็ถึงมือถึงกลางนักวันก่อนถึงมึงจะถือไป เออมึงไปก่อนก็ได้ตัวมึงถือว่าหิวถือเข่าผัดว่าเด้อเนาะเรื่อง
ครับปู่
เออพ่อแม่ก็อยากจมนะ ขั้นเออพ่อแม่ใช่เออมึงไปเฮ็ดถ้าก้อนอืมเดี๋ยวกลับมาพ่อถือหายเด้อลูกเด้อ จ้า ครับผมจ้าเชิญนะเรื่อง
ครับ
พ่อแม่ก็คือเรื่องนี้โกรธโกรธเรื่องบางเรื่อง โอ้บักรางานไปคือของอืมมันเขาบ่ถามเอาเงินคุณเรื่อง
ครับ
เออเออไปคืองั้นละเมื่อไปคืองั้นละพ่อไปไปคือมาหายรู้นะ นี่แหละแต่มือผลตอบแทนเขาจะนั่งบอกไม่มาพอรองมาเอาเงินมาก่อนใครมาหาเงินขอบ่ไป นั่นคือละเรื่อง นี่แหละความรู้สึกของพ่อก็คือกัน เออของปู่ตาก็เหมือนกันอืมทำให้เห็นก่อน ว่างโค้งสร้างให้เห็นซะก่อนอืมพ่อค่อยจะให้เข้าใจไหม
ครับปู่
ไม่ใช่ว่าจะมาพูดง่ายๆรวมๆแล้วเนี่ยลูกคือคางลูกคือคางคุณเสนอหนายืดๆแล้วผู้ใดก็ได้อืม อืมลูกโค่นน่ะลูกขางโค่นขันยาขางโค่นน่ะนะอืม ลูกคือช่วยกับพ่อลูกคือแค่ตู้ดอกไว้ท่านยิ้ม
ครับ
เรียกออกมาห้องตายก็คือร้ายนะยิ้ม อืมเอามาสั่งจากบาทของร้อย คือดีแล้วว่าของร้อยนะอืมบ่แล้วแล้วมาลืมเนาะ
ครับปู่
เออเพราะฉะนั้น จะพิสูจน์โดนแล้วก็พอเหมือนเพื่อนเราเรียกกันเร็วแกเร็วบ่พิจารณาตัวเองเนาะบ่ได้บังคับได้ เออก็ค่อยเป็นค่อยไปก็คือกับของโลกกับของกันได้หลาย จากมือไหนมันให้จะได้หลายมันตายคนเฮาก็ต้องมีสติและปัญญาคือได้บ่บาคือเรื่องบ่คือเรื่องคือได้อืม มาเปิดเครื่องเนี่ยอืมอย่ามาว่าให้พอเด้อ พอว่าขึ้นได้ เออเพราะฉะนั้นลูกนั้นเออมันก็เป็นอย่างนี้นะลูกเออมันดูคือการใช้ชมทางบุญบุญเข้ามาบ่หอดบ่ถึง ขั้นจะแข่งบางเรื่องเสี่ยงของเขาก็ทางเมื่อดาเขาทางได้ไง ทางจืดๆนั่นน่ะอืมมันก็เรียกว่าบุญบารมีคือจังคือแล้วคือจังคือแล้ว คือจังคือแล้วเป็นยังจะบ่คือคือ การงอนบุญบารมีเจ้าของมาบ่ท่านหอดท่านถึง เออคือปันได้คุณก็คนคือปียังบ่ถือจะเคลียร์กับมือเรื่อง
ครับปู่
เพราะว่าบ่เคยสั่งผมจะเคลียร์จะขาดปากก่อน อืมผมจะมาสั่งว่ะ งบแต่ว่าสั่งเรื่องเรื่อง
ครับ
ถามหาเงินหาคำเลยอยากห่างจากมือแล้ว เออผลสินท่านจะของจักได้มากทำไหนแม่นบอกกัน
ครับปู่
เออเพราะแต่ให้มือว่ามือก่อนอยากมือเฮือนเป็นหลังแล้วจังคือ เอออยากมือรถจักสิบขั้นจังคืออะไรเรื่องบาดมือม่านไว้น่ะ
ครับ
เออนี่แหละคนเข้ามาตรงก็ร่างสั่งตัวเลยลูกมันจังมือมาได้เด้อบัดที่แรกก็คือเป็นเฮี้ยนเปิดข้างกับขุดหลุมก่อนเด้อลูก ขุดหลุมแล้วเราจังได้ใช้เขามันบ่เรื่อง
ครับปู่
ยกเฮี้ยนยกข้างเขาก็ขุดหลุมใช้ก่อนถัดตัว เออชั่วคือเป็นเฮี้ยนเปิดข้างได้บ่แม่นว่าเออ เออเอาเท้ามาตั้งโลดให้เฮี้ยนโลดมุ่งราคาโลดก็คือบ่เรื่อง มันคือรูบ่ได้เรื่อง ลงมันกับงูกระตัว
ครับปู่
เออมาเปิดกันค่ะเออจะเว่าให้ฟังว่า เออผู้ละคนจะไม่เข้าใจในการที่ทำไมถึงไม่ถูกหวย ไปงานคือถูกกระโดดกระเดือดเธอก็แค่กับกัดแต่กันอยากหนีจากมันเดี๋ยวพอถือเดี๋ยวผู้ขาจะหนีจากมันนะ เบ้าคิดเร็ว เออคือหนีจากเขา กรรมเก่าห้องน้ำมือผูกพันเออมันก็ได้อธิษฐานไปว่าได้แล้วลืม
ครับปู่
เขาคือหนีจากเขาเนาะเรียกเรียกว่าถือ <laughs> กรรมว่าท่านเหมือนเพราะฉะนั้นจะไปว่าทั่วถือแล้วลูกเด้อ ให้ได้เชียร์ กูด้วยนะแม่กูชิมบักฮานี่ว่าทำมันนอนด้วยมันขี่ข้างว่าทำเพิ่นเรียกว่าให้ด้วยเรื่อง มันถึงกันบ่ได้จักไป
จ้าปู่
มันเป็นคู่กรรมคู่เวร อืมมันบ่แค่เมื่อกรรมเมื่อเวร ก็เลยก้มหน้ารับกรรมต่อไป เข้าใจงั้ง
จ้าปู่
อืมบ่มามาช่างเขาอืมถึงผัวผู้ให้ อืมได้กันมาแล้วตื้อหน้าตื้อหลัง ก็มาหาขาขันว่าเด้อ มาหาหัวหยอง หาผัวเขาคืองามแต่คือรอเถอะว่าแค่ว่าน่ะ งามผัวผู้อื่นสินี่อืม ผัวเจ้าของมือเกินถึงจะเฉียกมากผัวเขาไปเจ้าแข่งด้วยคน อืมจิตใจคนมัน มาลงตรงเตียงนี่นี่แล้วก็บ่มักดีเรื่อง
ครับปู่
เออชอบแสวงหาในสิ่งที่มันบ่แม่นกันเรื่องสร้างกรรมให้กับของเรื่องวันนี้เรื่อง
ครับ
อืมมาเป็นแค่งานคนเฮานั่นน่ะอืม มันก็เลยกินรูปแบบบ่พ่อเครื่องก็คือ มือใจอยากได้ผู้ใดก็ได้อืมมือใจอยากได้มือใจอยากรวย บ่มีไผอยากถูกจ้าคนเรื่องมาหาพ่อไว้เรื่อง
ครับปู่
อืมมาทางเปิ่งบ่เรื่องนางนอน
เจ้าค่ะปู่
เอออยากรวยคือพอว่าท่านอยากปลดเปลื้องมือถึงอยากมือรถจักถือข้างอยากมือบ้านจักหาหลังว่าท่าน กูว่าถือหาว่าท่าน
อ๋อ
ตีเราได้เรื่องอืม เออ มือรถถือข้างมือบ้านหานะกูว่าถือหาคือกูน่ะยังบ่จือลูกสิลูก บ่ทันจือบ่ลูก
บ่จ้ะปู่
เก็บเพราะอะไรก็ต้องเอาอันนั้นแหละอีพ่อเอ๋ยมันคือบ่ได้ดอกพ่อเอ้ยยังอีพ่อให้ตรงๆกับมือบ่ได้ว่าอีพ่อหรือพ่อน่ารักคือเก่าว่าแค่นี้
แต่เขายังกล้ามาขายกูเขาต้อง <laughs> เขาต้องสู้พ่อ
เนาะ ขายบ่ถือคนได้เขายังมาขายเลย
จ้ะ
เขาก็ยังบ่จือนะลูกเขายังบ่กล้าเขายังบ่ยันพ่อยาอยู่เนาะลูกเนาะมันเปิดแค่อย่างนั้น
มีมีบ้าน มีรถสิบคัน
นั่นแหละจิตใจของมนุษย์จิตใจของคน เพราะฉะนั้น ลูกหลานต้องแยกแยะนะต้องใช้สติให้มากลูกใช้สติและปัญญาก่อนจะเดินไปข้างหน้าและถอยหลัง เราจะเดินหน้าหรือว่าเราจะถอยหลัง ทุกสิ่งทุกอย่าง มองที่อย่างไรคือจิตคือใจของเขาผู้ใดก็จูงเข้าไปบ่ได้นอกจากจูงเขาเองนะลูกนะ เออเพราะฉะนั้นมันจะไปโทษคนอื่นโทษที่ตัวเองโทษที่เราไม่ใช่โทษที่เขา เออเพราะฉะนั้นกรรมไผเว้นมั่น ผู้ใดสั่งอะไรก็ได้จังค่ะ สั่งความดีก็ได้ดีสั่งความครัวก็ได้ความครัวนั่นน่ะเออมันแบ่งปันกับบ่ได้เรื่องความดีกับความครัว เออคือคนเฮานี่ตายไปเออผู้ใดสั่งความดีเขาก็จะเอามาเว้ามากล่าวมาขานอืม นั่นแหละเมื่อก็คือดี คือมันบ่ได้ตายคือโอ้จังบ่กลับมาตายอีกเนาะจะมามาตีพอตีเมื่อปกติคือได้ตกนรกงกไฟเมื่อได้คุกได้เกิดเขาก็บอกจะควบคุมมาเปิดกันขันอืม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้พ่อกำลังสร้าง แดนนรกอืมแดนนรกให้ลูกหลานได้ดู เออได้เห็นเป็นเรื่องอย่างแต่อย่าเอาเป็นเรื่องอย่างเข้าใจไหม
ค่ะ
เออให้คุณกักยืนออกมาคุณกักว่ามันห่อน กายยืนออกมาบาดยืนมือคู่การจะข้าง เออแดนสวรรค์อืม นี่แหละคือดีใหญ่อืมเป็นแดนนรกแล้วก็แดนสวรรค์ คือให้ลูกร้านได้กินได้ทานได้ซื้อได้สั่งได้จารึกไว้อืมชั่วกับชั่วกันชั่วนิรันดร เออชั่วลูกชั่วหลานอืมเป็นตัวอย่างที่ดีเข้าใจไหม
เข้าใจครับปู
อืมค่อยปืนค่อยไปเรื่องว่าแค่เราเรื่องเรื่องเรื่องเบอร์หรอกอืม
ครับปู
เออพวกนั้นค่อยเขาโรงพยาบาลว่าทั้งออกกับมือ
<laughs>